วันนี้ก็สอนพื้นฐานนะครับสำหรับคนที่ไม่เล่นนานหรือผู้เล่นใหม่นะครับ ในการซื้อของขายของนะครับ ซื้อของเนี่ยกด B นะครับแล้วก็คลิกขวาซื้อก็ได้ แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งก็คือคีย์ลัดจะมีปุ่มอยู่นะครับ เช่นจะซื้อขวดนะครับ กด B ขึ้นมากดปุ่ม R ขวดก็จะเห็น R อยู่หน้าขวดก็กด R ซื้อขวดแบบนักแข่งแบบไวๆอ่ะ B R R ซื้อขวดต่อมาการขายนะครับ กด Shift บวก Control คลิกขวานะจะเป็นการขายของครับ ขายตรงไหนก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นการแยกและย้ายสมมติว่าเราจะย้ายของใส่กล่องเนี่ย ก็กด Control นะครับ แล้วก็คลิกขวาจะเป็นการย้าย ถ้ากด Control ซ้ายจะเป็นการแยกของ ก็สามารถแยกของได้อันที่ไม่มีใบสั่งซื้อเนี่ย ก็แยกได้หมดเลยนะครับ ถ้าจะเอากลับมาใส่ตัวก็ Control คลิกขวา ขวาย้ายซ้ายแยกงงไหมโอเคแต่ขึ้นคำสั่งไว้ให้นะครับ หลักๆก็ใช้แค่ Shift กับ Control แค่นี้ ลองดูนะครับ